ได้ชมกันนะครับ ซึ่งจะได้ความตื่นตาตื่นใจที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
นี่คือเจ้า Toyota ไอ เอ็ม เอส เอ จี ที พี นะครับผมซึ่งเป็นรถแข่งขันในตระกูลเลอมังนะครับผมซึ่งมีการออกแบบรูปทรงที่ค่อนข้างสะดุดตาแล้วก็เป็นสไตล์รถแข่งนะครับผมโดยที่นี่นะครับผมจะเป็น ที่หนึ่งที่เอารถยนต์จากหลากหลายค่ายนะครับผมที่เป็นรถแข่งมาโชว์ไว้นะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิวเซียมที่ เน้นในเรื่องมอเตอร์สปอร์ตโดยตรงเลยครับผม นี่คือรถ อ่า NASCAR นะครับผมที่ทาง TOYOTA ได้ลงแข่งขันนะครับผมกับเจ้า Camry นะครับผมที่มีการออกแบบมาสไตล์ NASCAR ทั้งคันนะครับผมซึ่งถือแล้วก็มีการลงแข่งจริงในประเทศอเมริกานะครับผม กับเจ้า Camry คันนี้นะครับผมโดยในส่วนเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าพันแปดร้อย ซีซี นะครับผมที่มีแรงม้าถึง หกร้อย ยี่สิบห้า แรงม้านะครับซึ่งถือว่าเป็นรถที่ ดูดุดันทีเดียวนะครับผมในการจับเจ้า Camry มาเปลี่ยนเป็นรถแข่ง NASCAR คันนี้นะครับ อันนี้ก็คือรถแข่งขัน เอฟ วัน อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมจากทาง TOYOTA ที่ได้รางวัลชนะเลิศในประเภท โรงงานแข่งขันรุ่นโรงงานนะครับผมในปี สองพันสอง นะครับผมโดยมีความโดดเด่นแล้วก็เป็นสไตล์เฉพาะของทาง TOYOTA นะครับผม ซึ่งโดยเจ้าตัวนี้มีรหัสชื่อว่า บี ทู โดยเป็นเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมที่มีแรงม้าถึง หกร้อย กว่าแรงม้าเร็วๆที่ทำงานที่ หนึ่งหมื่นหกพัน รอบนะครับผม ถือว่าเป็นรถ เอฟ วัน ที่มีความจัดจ้านอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ได้สร้างประวัติให้ทาง TOYOTA นั่นเองครับ นี่คือรถยนต์คันแรกนะครับผมที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป ที่ผลิตจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ เพื่อใช้ในการใช้งาน ซึ่งเป็นการออกแบบโดยล้อเนี่ยจะเป็นไม้อยู่เลยนะครับผมในตัวของล้อแม็กแล้วก็ใช้ตัวโซ่นะครับเป็นตัว ขับเคลื่อนในล้อหลังนะครับผมเพื่อให้การเคลื่อนไหวถือว่าเป็นรถรุ่นแรกที่ถูกผลิตขึ้นมาใน หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก่อนนะครับผมสำหรับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ โบราณนะครับผมที่มีความคลาสสิกแล้วก็มีจุดเริ่มต้นของเครื่องยนต์สันดาปนะครับผมใน ยนตกรรมของรถยนต์ที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับและนี่คือรถอีกคันหนึ่งนะครับผมที่เป็นรถจากทางอเมริกากับเจ้าโทมัสไฟเออร์โมเดล L นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ได้มีการพิสูจน์ถึงสมรรถนะนะครับผมของเครื่องยนต์สันดาปนะครับในการขับขี่ รถจากรอบโลกนะครับผมจากอเมริกาข้ามสู่ยุโรปนะครับซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็อันนี้ครับคือรถอีกคันหนึ่งที่ทางเฮนรี่ฟอร์ดเป็นผู้ผลิตขึ้นมาครับเพื่อใช้ในการแข่งขันนะครับผมกับรถที่มีรหัสชื่อว่า เก้าเก้าเก้า นะครับผมหรือ เก้าสิบสาม ตัวนั่นเอง ซึ่งเป็นรถที่ทำมาเพื่อการแข่งขันในครั้งแรกของโลกนะครับผมซึ่งถือว่ามีการออกแบบมาเป็นพื้นฐานเริ่มต้นของ รถแข่งในปัจจุบันหรือมอเตอร์สปอร์ต นั่นเองนะครับผมโดยเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์แบบสันดาปเบนซินนะครับผมโดยเรื่องกลไกหรือการใช้เกียร์ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากรถยนต์ในปัจจุบันโดยสิ้นเชิงนะครับผมในส่วนของการบังคับเลี้ยวนะครับผมจะเป็นลักษณะ จับแฮนด์บิดนะครับผมซึ่งจะไม่ใช่พวงมาลัยเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับผม โดยชุดเกียร์ก็จะมีเกียร์อยู่ ตรงกลางนะครับผมในการทำงานนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของมอเตอร์สปอร์ต ในการที่เฮนรี่ฟอร์ดทำรถออกมาแข่งนั่นเองนะครับ นั้น แล้วมาดูอีกคันหนึ่งนะครับผมกับเจ้ารถแข่งจากประเทศอังกฤษนะครับโดยรถรุ่นแข่งรุ่นนี้ได้รางวัลนะครับผมอ่า World Land Speed Record นะครับซึ่งถือว่ารถที่ทำความเร็วได้สูงสุดในยุคนั้นนะครับ ซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นนะครับโดยเป็นเครื่องยนต์ Overhead สี่ วาล์วนะครับผม รุ่นแรกนะครับที่ใช้ในการแข่งขันสมัยนั้นนะครับเพื่อก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่มีความโดดเด่นนะครับซึ่งผลิตจากประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นรถแข่งอีกรุ่นนึงนะครับจากบูกตินะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นรถที่มีความหายากนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย มีการทำผลิตรถน้อยมากโดยเฉพาะในรถแข่งนะ นี่ถือว่าน้อยมากที่สุดเลยนะครับในการที่ยังมีคงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งก็ถูกเอามาจัดตั้งไว้ที่ พิพิธภัณฑ์ฟูจิสปีด มิวเซียมแห่งนี้ด้วยนะครับนี่คือรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จังหวัดของการแข่งขันกลางปีนะครับโดยรถที่เราเห็นอยู่นี้เป็น โมเดลจำลองนะครับผมรถตัวจริงเนี่ยแทบไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับผมกับเจ้า Mercedes-Benz ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีการแข่งขันในยุคก่อนเนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีความ เร็วแล้วก็เป็นรถแข่งที่ ถือว่าดุดันที่สุดในยุคนั้นนะครับผม ถ้าเราสังเกตว่านะครับผมรถยนต์ที่แข่งขันในสมัยก่อนเนี่ยตัวล้อเนี่ยจะไม่ได้เป็นล้อที่มีหน้ากว้างมากนะแต่จะเป็นล้อยางขนาดเล็กนะครับผมก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับผมที่เป็นจุดเปลี่ยนของโลกยานยนต์หรือโลกมอเตอร์สปอร์ตนั่นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถแข่งที่มาอยู่อยู่ในปัจจุบันนี้กับเจ้ารถแข่งจากตระกูล Honda นะครับผมโดยในส่วนของมอเตอร์ไซค์จะเป็นตัว อาร์ ซี หนึ่งหกสอง นะครับผมซึ่งเป็นรถแข่งขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ซึ่งในยุคนั้น Honda ก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งความเร็วในเรื่องของกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับผมในสายมอเตอร์ไซค์ และนอกจากนี้ครับในตัวรถยนต์ตัว อาร์ เอ สองเจ็ดสอง นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถแข่ง เอฟ วัน รุ่นแรกแต่ทาง Honda ที่ประเทศญี่ปุ่นได้นำลงแข่งนะครับผม ในยุคปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของทางญี่ปุ่นทีเดียวที่มีการนำเอา รถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นลงสู่สนาม เอฟ วัน นั่นเอง เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถของประวัติศาสตร์การแข่งขันของ TOYOTA นะครับโดยท่านประธานอิคิจิโร่โตโยดะนะครับผมซึ่งเป็นประธานคนแรกของ TOYOTA เป็นผู้คิดค้นขึ้นมาซึ่งกับเจ้าโตโยเพตเรเซอร์นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถแข่งที่ทางประธานเป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้นมาถือว่าเป็นรถแข่งคันแรกของทาง TOYOTA ด้วยเครื่องยนต์ ขนาดสี่สูบนะครับผมยี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับด้วยแรงม้ายี่สิบเจ็ดแรงม้าในรุ่นก่อนนี้ถือว่าเป็นแรงม้าที่อาจจะถือว่าค่อนข้างน้อยในสมัยนี้แต่สมัยก่อนถือว่าเป็นแรงม้าที่มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมด้วยการออกแบบ รูปทรงให้มีความลักษณะเหมือนจรวดนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดของรถ แข่งของทาง TOYOTA นั่นเองนะครับ นี่คือรถยนต์จากทาง Porsche นะครับซึ่งโหเป็นรถยนต์หนึ่งที่หารุ่นยากมากซึ่งทาง TOYOTA หรือพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับผมได้มีการไปเช่ามาจากทาง Porsche ที่ประเทศเยอรมนีนะครับเพื่อมาโชว์ตัวที่นี่นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นรุ่น เก้าศูนย์สี่ จี ที เอส นะครับผม ซึ่งเป็นรถแข่งที่ใช้การแข่งขัน บนถนน ในประเทศอิตาลีนะครับซึ่งถือว่ามีความโดดเด่น แล้วก็มีความคลาสสิกนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งหน้าบทบาทของโลกการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตนะครับในการเปลี่ยนรูปทรงของรถแล้วก็รวมไปถึงตัว เพิ่มทัศนะของแรงม้าแล้วก็เครื่องยนต์ที่แตกต่างจากรถในรุ่นแรกที่เราได้พาชมนะครับ เรามาดูกับรถอีกรุ่นหนึ่งนะผมจากทางดัตสันกับเจ้าดัตสัน วีโอเลตนะครับผมซึ่งรถตัวนี้ครับผมได้ชนะการแข่งขัน Safari Rally นะครับถึงสี่ปีซ้อนนะครับผมซึ่งรถคันนี้ได้นำมาโชว์ที่พิพิธภัณฑ์นี้โดยมีแค่การทำความสะอาดเท่านั้นโดยสภาพที่เห็นยังอยู่นี้ยังเป็นสภาพดั้งเดิมตั้งแต่ตอนที่แข่งขันในสมัย Safari Rally นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกตำนานของทางดัตสันนะครับผมในการชนะแรลลี่ ที่สุดและโหดนะครับผมถึงสี่ปีซ้อนซึ่งเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ทางญี่ปุ่นนะครับโดยรถญี่ปุ่นไปใช้ในรายการดังกล่าวนะครับ เรามาดูกับเจ้ารถอีกคันหนึ่งครับจากเจ้าเซริก้า จี ที โฟร์ นะครับผมตัว เอส ที หนึ่งแปดห้า นะครับผมซึ่งโดยรถคันนี้เป็นรถที่ใช้ในการแข่งแรลลี่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผมซึ่งได้แชมป์นะครับผมมาจากการแข่งขันครั้งนั้นโดยนักขับชาวต่างประเทศนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ตำนานหน้าใหม่ของทาง TOYOTA นะครับโดยเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ อาร์ สาม เอส จี ที อี นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อจะมีการ modify ปรับเพิ่มนะครับผมให้มีแรงม้าเพื่อใช้ในการแข่งขัน ซึ่งรถตัวนี้ถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็เป็นหนึ่งบทบาทของ การแข่งขันแรลลี่แล้วก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้ทาง TOYOTA นั่นเองนะครับผมแล้วก็รถแรลลี่อีกหนึ่งคันที่เป็นตำนานนะครับผมกับเจ้า Subaru Impreza ห้าห้า นะครับผมซึ่งเป็นรถที่มีการขับแข่งโดยคอลินแมคเคนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นตำนานอีกหนึ่งบทที่สร้างชื่อเสียงให้กับทาง Subaru นะครับผมกับเจ้าคอลินแมคเคนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่สร้างตำนานการแข่งขัน ตัวแรลลี่นะครับผมที่ให้เป็นที่ชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่โจษจันนะครับในตำนานแข่งขันที่ว่าไม่มีการไร้พลาด เลยทีเดียวนะครับ แต่น่าเสียดายที่คุณคอลินแมคเคได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมี ตำนานของการแข่งขันแรลลี่ที่เป็นที่จดจำสำหรับคนที่ชื่นชอบแรลลี่จะรู้จักคุณคอลินแมคเคได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มาดูเจ้าอีกคันหนึ่งนะครับเจ้า Mitsubishi Evolution T นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่เป็นที่จดจำในยุค เก้าสิบ กับเครื่องยนต์ สี่ จี หกสิบสาม นะครับผมซึ่งถือว่ามีการโดดเด่นโดยในรถคันนี้อยู่นี้เป็นรถที่ชนะการแข่งขัน ดับเบิลยู อาร์ ซี ออสเตรเลีย แรลลี่นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่เป็นที่จดจำนะครับผมแล้วก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่สร้างตำนานการแข่งขันแรลลี่ไว้ในยุค เก้าสิบ นั่นเองนะครับ เรามาดูเจ้ารถแข่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นรถแข่งในการแข่งขันเลอมัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเจ้า Mazda เจ็ดแปดเจ็ด บี นะครับผมซึ่งรถคันนี้สามารถคว้าชัยรางวัลชนะเลิศนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถญี่ปุ่นคันแรกนะครับที่สามารถชนะในการแข่งขันเลอมัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับโดยเครื่องยนต์ของเจ้ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์โรตารี่นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์โรตารี่เครื่องเดียวในการแข่งขันทั้งหมดนะครับผมซึ่งสามารถคว้าชัยในการแข่งขันครั้งนี้ได้นะครับ และนี่คือรถอีกคันหนึ่งจากทาง TOYOTA นะครับเพิ่งเป็นรถแข่งขันเลอมังนะครับผมโดยเจ้า Toyota จี ที วัน คันนี้นะครับผมมีน้ำหนักเพียง เก้าร้อย โลนะครับผมโดยในการแข่งขันครั้งนั้นเจ้า Toyota จี ที วัน สามารถคว้าชัยได้อันดับที่สองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเบิก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการบุกเบิกของรถยนต์ญี่ปุ่นนะครับในการแข่งขัน การระดับโลกนะครับผมกับรายการเลอมังนะครับ นี่คือรถที่ลงแข่งขันเลอมังของทางนิสสันนะครับกับเจ้า อาร์ สามเก้าหนึ่ง นะครับผมซึ่งมี ซึ่งถือว่ามีรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีการวิ่งถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรในการแข่งขันเลอมัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานรถแข่งเลอมังนะครับผมของทางนิสสันนั่นเอง
และนี่คืออีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่เป็นตำนานของทาง TOYOTA กับรถเจ้า เอฟ วัน นะครับ ที เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถ เอฟ วัน ที่ทาง TOYOTA ได้ลงร่วมการแข่งขันนะครับผมโดยรถยนต์คันนี้นะครับผมมีแรงม้าถึง ห้าร้อยห้า แรงม้านะครับผมกับเครื่องยนต์ วี แปด สองพัน สี่ร้อย ซีซี นะครับ ซึ่งสามารถทำแรงบิดได้ถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับผมที่ รอบสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรอบที่ดุดันมากเลยครับผมสำหรับเครื่องยนต์นะครับซึ่งถือว่าเป็น รถอีกรุ่นที่ทาง TOYOTA ภาคภูมิใจในการ ลงแข่งขันในการ เอฟ วัน นะครับ
นี่คือรถยนต์อีกคันหนึ่งครับจากทีม Footwork นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องยนต์ยามาฮ่านะครับผมซึ่งเป็นรถแข่งที่มีการสนับสนุนที่สนามฟูจิสปีดเวย์แห่งนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุคนั้นนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มีความสวยงามแล้วก็ดูโดดเด่นทีเดียวนะครับผม อันนี้นะครับผมคือรถอีกรุ่นหนึ่งที่ลงการแข่งขันในยุค เก้าสิบ นะครับกับเจ้าซูเปอร์ของจากทอมนะครับผมซึ่งมีการออกแบบแล้วก็เป็นการบุกเบิกรถสปอร์ตในยุค เก้าสิบ ที่น่าสนใจนะครับที่มีขุมพลังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เจ Turbo นะครับที่มีการ modify เพิ่ม จนให้มีแรงม้าสูงเพื่อลงการแข่งขัน รายการในรุ่นเทอร์โบนะครับที่สนามฟูจิสปีดเวย์แห่งนี้นะครับ และนี่คือรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับในการแข่งขัน จี ที นะครับผมกับเจ้า Nissan อาร์ สามสิบสาม นะครับผมโดยในรุ่นนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อครับผมซึ่งมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าแรงม้า ซึ่งถือว่ามีการขยาย wide body นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ในการแข่งขัน จี ที นะครับผมของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบในการ modify ของรถยนต์ในปัจจุบันนี้นะครับผมซึ่งถือว่ามีความสวยงามมากนะครับกับเจ้า Nissan อาร์ สามสิบสาม Nismo คันนี้ที่ลงแข่งในการ จี ที นะครับ นี่คือรถ สองพัน จี ที เป็นรถจำลองนะครับผมซึ่งเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นของทางญี่ปุ่นที่ได้อยู่ใน ภาพยนตร์หนังเรื่องเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผมนั่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานรถสปอร์ตของทาง TOYOTA นะครับที่มีความโดดเด่นแล้วก็ มีความสวยงามนะครับผมในการเส้นสายและการออกแบบที่มีลักษณะเฉพาะนั่นเองนะครับผมกับเจ้า TOYOTA สองพัน จี ที คันนี้นะครับ นี่คือรถสปอร์ตรุ่นหนึ่งจาก Honda นะครับกับเจ้า Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดซึ่งหนึ่งมีการตกแต่งให้มีแรงม้ามากขึ้นแล้วมีการใช้เบาะ Recaro นะครับผมรวมไปถึงล้อที่เป็นลายเฉพาะของเจ้า Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ มาใช้ในรุ่นนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่เป็น ตัวท็อปของทาง Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีการผลิตอีกแล้วก็ถือจัดอยู่ในรถ เก้าสิบ ที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่กลุ่มผู้ชายใฝ่ฝันนะครับผมกับเจ้า Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ คันนี้นะครับ นี่คือรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมกับเจ้า Supra รุ่นล่าสุดนะครับที่ถูกมาตกแต่งตามสไตล์ Toyota Gazoo Racing นะครับเพื่อใช้เป็นรถ drift นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่เป็นรถ drift นะครับผมที่ถูกมาใช้ให้กับทาง TOYOTA นะครับต้องถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็รูปทรงที่สวยงามทีเดียวกับเจ้า Supra และชุด Wide Body ของสำนัก Toyota Gazoo Racing คันนี้นะครับผม หลังจากที่เราได้พาเพื่อนๆไปชมรถแรลลี่หลากหลายรุ่น รวมไปถึงรถแข่ง และรถที่ใช้ในการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตครั้งแรก ซึ่งถือว่ามีการพัฒนาตั้งแต่เป็นยางเล็กๆ หรือล้อไม้ จนไปถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่เป็นยางใหญ่ล้ออัลลอย รวมไปถึงเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าน้อยเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าแรงม้าเท่านั้น จนปัจจุบันกลายเป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าระดับ ห้าร้อยถึงหกร้อย แรงม้าเลยทีเดียว ซึ่งทำให้เห็นว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่ผ่านมากับการพัฒนาของโลกมอเตอร์สปอร์ตที่มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาสิ่งต่างๆในรถแข่ง เหล่านั้นก็จะถูกกลับมาสู่รถยนต์ที่เราใช้กันในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์หรือยางก็ดี รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ ที่ถูกนำมาใช้ในรถแข่งที่เราได้เห็นกันในตอนนี้ ก็จะถูกนำกลับมาใช้ในรถที่เราได้เห็นและใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง และการที่เราได้มีโอกาสมาที่พิพิธภัณฑ์ Fuji Motorsport Museum แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เราได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง TOYOTA ประเทศไทยที่ได้พาเรามาเยี่ยมชม museum แห่งนี้ สุดท้ายนี้เราฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทีมงาน TorqueChannel ด้วยครับ แล้วลองมาดูนะว่าคราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปชมรถอะไรหรือกิจกรรมอะไรครับไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ